ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 351 ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีราชบุรี ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตาคต สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ ขอขอบคุณค่ะ